งานทำบุญอุทิศส่วนกุศล แด่คุณแม่มาลา ชัยปราบ คุณแม่มาลา ชัยปราบ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ณ บ้านเลขที่ หกสิบ หมู่ที่ แปด บ้านโคกสูง ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรของคุณพ่อโง่น คุณแม่ทึง เกียรตินอก มีพี่น้องรวม แปด คน ดังนี้ หนึ่ง คุณพ่อเลิ่ง เกียรตินอก เสียชีวิตแล้ว สอง คุณพ่อเนาะ เกียรตินอก เสียชีวิตแล้ว สาม คุณพ่ออั่ว เกียรตินอก เสียชีวิตแล้ว สี่ คุณแม่บุตรดา ประดับคำ เสียชีวิตแล้ว ห้า คุณพ่ออำคา เกียรตินอก เสียชีวิตแล้ว หก คุณแม่มาลา ชัยปราบ ผู้วายชน เจ็ด คุณแม่จันทา ชาสำโรง เสียชีวิตแล้ว และ แปด พระครูนิมิต จันทโสพล หลวงพ่อจำปา
มรณภาพแล้ว
การสมรส คุณแม่มาลา ชัยปราบ สมรสกับคุณพ่อเกรียงศักดิ์ ชัยปราบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีบุตรรวม หก คน คือ หนึ่ง นางบัวครอง ชัยปราบ ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการ ข้าราชการบำนาญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่น เขต สาม สอง นางมะลิ ชัยปราบ ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่กรุงเทพมหานคร สาม นางกษมาพันธ์ ผู้สง่า ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการ ข้าราชการบำนาญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่น เขต สาม สี่ นางสาวธนามัย ชัยปราบ ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านหันโจดหนองกุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่น เขต สาม ห้า นายไกรสร ชัยปราบ ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองคลองหนองทุ่ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่น เขต สาม หก นางนาพร ศรีตาล ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนขามป้อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่น เขต สาม ม เกียรติประวัติ คุณแม่มาลา ชัยปราบ ท่านเป็นยอดหญิงที่เป็นภรรยาที่ประเสริฐของสามี คุณแม่เป็นแม่ที่เลิศคุณของลูกๆ ท่านเปรียบดังร่มโพใหญ่ที่ให้ความร่มเย็นแก่ผู้ที่อยู่ใต้ร่มเงา คุณแม่เป็นต้นแบบของหญิงแกร่งยอดนักสู้ มีความขยันอดทน ประกอบกับมีความวิริยะอุตสาหะมาตั้งแต่วัยเยาว์ คุณแม่ท่านเป็นคู่ชีวิตเคียงบ่าเคียงไหล่คุณพ่อ ซึ่งมีอาชีพรับราชการ หรือเป็นครูใหญ่สมัยนั้น คุณแม่ท่านสู้งานหนักเอาเบาสู้อย่างไม่มีคำว่าย่อท้อ เพื่อสร้างฐานะความมั่นคงของครอบครัว คุณแม่ท่านมุ่งมั่นสอนลูกหลานทุกคนให้เป็นคนดี เป็นคนเก่ง ดำเนินชีวิตตามครรลองครองธรรม ผลิดอกออกผลเจริญงดงาม และลูกหลานทุกคนก็ได้สมดังความตั้งใจของท่าน ลูกหลานทุกคนเป็นคนดี เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต เป็นบุคคลอันทรงคุณค่าของแผ่นดิน ของประเทศชาติ และสามารถสร้างคุณประโยชน์แก่สังคมเป็นอเนกอนันต์ คุณแม่ท่านเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ยินดีในการให้ทาน รักษาศีล ภาวนา ยินดีในการบริจาคทรัพย์สิน เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาเสมอมา คุณแม่ท่านเป็นคนมีน้ำใจโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือเกื้อกูล เสมอต้นเสมอปลาย ท่านคือปูชนียบุคคล อันทรงคุณค่า สูงค่า และยิ่งใหญ่ของลูกหลาน เป็นเสาหลักปักแน่นของลูกหลาน ญาติมิตรทุกๆคน และเป็นที่เคารพรักยิ่งของสังคมตลอดมาบั้นปลายชีวิต คุณแม่มาลา ชัยปราบ ท่านเป็นคนไข้หนักคนหนึ่ง ที่หมอมีความรู้สึกว่าตัวเองไร้ความสามารถ เพราะว่าตรวจวินิจฉัยไม่พบโรคใดๆให้หมอรักษา คุณหมอจึงช่วยดูแลเพียงรักษาตามอาการเท่านั้น คุณแม่เริ่มมีอาการปวดหลังมาก โดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ในคืนวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด อาการของท่านก็ไม่ดีขึ้นเลย ลูกหลานจึงนำส่งโรงพยาบาล หมอตรวจวินิจฉัยพบว่า กระดูกสันหลังของท่านยุบหายไปหนึ่งข้อ คุณหมอบอกว่า แรกๆจะมีอาการปวดมากอย่างนี้ อีกหน่อยจะหายไปเอง ต่อมาอาการปวดของคุณแม่ก็หายจริงๆตามที่คุณหมอบอก ประกอบกับกายสังขารของคุณแม่ก็ทรุดลงทุกวัน ทุกวัน เช่นกัน ท่านสามารถต่อลมหายใจไว้ได้ จนถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้า นาฬิกา คุณแม่ก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยอาการอันสงบ รวมสิริอายุได้ เก้าสิบ ปี การจากไปของคุณแม่มาลา ชัยปราบ ในครั้งนี้สร้างความเศร้าโศกอาลัยรักยิ่ง จะเห็นได้จากบทนิพนธ์ที่บุตรธิดาได้ประพันธ์อนุสรณ์ถึงคุณแม่ว่า แม่เป็นร่มโพธิ์ทองของลูกหลาน แม่สร้างฐานชีวิต ลิขิตให้ พระคุณแม่สุดจะเทียบเปรียบสิ่งใด แม่จากไปไม่กลับดับชีวิน แม่เคยอยู่เคยดูเมื่อลูกป่วย แม่เคยช่วยเคยปลอบมอบทรัพย์สิน แม่เคยฝากของใช้ให้ของกิน โอ้แม่สิ้นลูกต้องนองน้ำตา ขอให้แม่จงสู่สุคติ สมดำริบุญที่สร้างทางภพหน้า ศพสวรรค์คันไลในมัคคา เปรมปรีดาในกุศล ผลบุญเทิน